ไป นี่ละเฮือนลาว โลกของเผิ่งฮัลโหล นี่ละเฮือนลาวมา แม่น นี่ตูบน้อยหม่องลาวเอาผู้บ่าวมาเนี่ย ข่อยจำได้ มันมีเขามีหยังเนี่ย ข่อยเบิ่งในยามลาวถ่ายลาวหยังหั่น นี่ข่อยจื่อได้ ข่อยเบิ่งในเฟซในหยัง เด้ผัวลาว โอ้ หมาลาว หมาลาว พ่อเผิ่ง พ่อเผิ่ง พ่อใหญ่เผิ่ง เอา พ่อหลวง เจ๊เผิ่ง
เอ้า ผู้ใดฮะเนี่ย
โอ๊ย
ว้าย มาจังไหน ไปจังไหน มาจังไหน โอ๊ย มานั่ง มานั่ง โอ๊ย
โอ้ย เอิ้นหาตั้งแต่โดน นำหาเฮือนบ่เห็น
บ่ได้ยิน
พุ้น ถามเขาเจ้ามาพุ้น โอ้ย
โอ้ย หัวแต่ไปมันหันซุ่มหนึ่ง มากินกาแฟกินแล้วก็ไป
อันนี้ก็กาแฟเก่าติ
บ่ กาแฟเขาเจ้ากินแล้วเขาเจ้าไป
โอ้
มาสามคนสี่คนก็กินกาแฟก็ไป กินกาแฟก็ไปจังซี่ล่ะ คือเห็นนี่ล่ะ
โอ้ อ้าว
อันมาแต่ไสก็ว่า
มาแต่ทางหนองบัวลำภู
โอ้
ครับ
ติ
คิดฮอดเลยอยากมายาม
อย่าบาย อย่าบาย ลูกเขามีพ่อมีแม่เด้ มาบายทั่วทีปทั่วแดน
เอา
อันอีหยัง อุ้ย <laughs> คือหลายแท้ อัน
ลูกน้อง
บ่มีโกนอีกทั้งพุ่น
มันแพงพ่อ
บ่
เฮ็ดคลิปเงินก็บ่ได้
อันเอิ้นความใหม่ก็ได้ดอก อันเอิ้น อันแม่ใหญ่เอิ้นย่าจังซี่
โอ้ ก็ได้ เออ เออ เอา โอ้ย
เอิ้นพ่อย่านอัน
ขอโทษเด้อ ขอโทษ ขอโทษ อันเฮ็ดคลิปเงินก็บ่ได้แม่นคุณแม่
โอ้ย
เลยบ่ได้ซื้อใบมีดโกนเลย
โอ้ย มาพี้เด้อบัด คันบ่มีใบมีดโกนสิลกให้ <laughs> อันอยู่จั่งซี้ละบ้านก็ได้ อันลูกผัวก็บ่มีดอก อยู่ผู้เดียว ปอดอ้อยซ้อย เสมออ้อยกลางกอ กาบก็บ่ฮ้อน หน่อน้อยก็บ่ซ้อน สู้สิซ้อนของข่อยก็บ่มี อันไฮ่ก็บ่หนา นาก็บ่กว้าง บ่มีหม่องสิเฮ็ดกินดอก ตื่นเช้ามาก็บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่แม่นหยังเด้ที่บ่ได้เฮ็ดหยังนั่น <laughs> ขี้คร้าน
ขี้คร้าน
บัดนี้จักหน่อยก็ว่าสิไปตัดอ้อยนั่นล่ะ คิดยากอยู่เดือนนี้ก็ได้
คิดยากแบบใด
คิดยากตัว อันยามมาพี้ อันผู้บ่าวก็ได้
บักมือกล้องหั่น
โอ้ อัน ลาวซื่อมือกล้องติ
ลาวซื่อมือกล้อง
โอ้
นี่ล่ะบักมือกล้อง
อ๋อ ซื่อบักพร้อมติ
ครับ
อันคิดยากอยู่ตัว เขาเจ้าสิปิดหีบอ้อย อันคิดยากว่าอันสิหาไสไปอันให้ผู้บ่าวส่งผู้บ่าวเรียนหนังสือให้มันจบ
เขาเรียนอยู่ไสล่ะอันคุณแม่
เรียนอยู่โรงเรียนพุ้นน่ะ
เรียนอยู่โรงเรียน
เรียนอยู่โรงเรียน อันที่แรกก็เรียนอยู่วัดน่ะ บวชเรียน กินข้าวแล้วบ่
กินแล้วครับ
มักบ่นี่ มักบ่
<laughs> มักอยู่ มักอยากให้ลาวหยับออกไปไกล อายุหลายปานใดแล้ว
ลาวได้ 37 ปี
โอ้ย อย่ามาเว้านำคัน 30 แต่ 25 ขึ้นข้อยก็บ่เว้านำตัว
เป็นหยัง
อัน <laughs> เลยเบญจเพส
<laughs> เลยเบญจเพส
คันถอยลงมาน่ะเว้านำอยู่ อัน บ่แม่นหยังเด้ ที่มักเด็กน้อย บ่แม่นหยังดอก มือกล้องหยับไปเบิ่งทางนี้ก็ได้ เวียนแน่ โอ้ย มือกล้องเจ้าคือสิถือศีลเนาะ เที่ยงที่ลี่อยู่ อันอยากให้เบิ่งซั่นดอก หัวดีบ่เจ้าว่า
หัวดี
หัวดี
นั่นละหัวดี
ก็สิบ่มักผู้เฒ่าบ่แม่นหยังดอก อันเจ้าของก็เฒ่านั่นนะ
ครับ
เป็นสาวเฒ่า
เป็นสาวเฒ่า เป็นสาวเฒ่า
บัดนี้อันคันสิเอาผู้เฒ่ามาดูแลกัน <laughs> ก็สิจักผู้ใดสิมาถอดแพมเพิร์สให้นะ
ก็เลยต้องนี่ รุ่นนี้นี่พอดี
โอ้ย รุ่นนี้ก็บ่พอดีดอก
พอดีเด้
รุ่นนี้ก็มีโอกาสอันป่วงอยู่ ช่วงนี้กำลังเว้ายากอยู่
บ่ <laughs> เว้าง่ายตั๊ว คุณแม่นี่เว้าค่อยเว้าค่อยจากันไป
บ่ โอ้
เรา
ค่อยเว้าพร้อม
เราบัดนี้เราสิมีเทคนิคพร้อมเด้
บ่
เออ เวลานอนนำกันนี่
โอ้ อย่าพาเว้าเรื่องเทคนิคตั๊ว
มีเทคนิคพร้อมเด้
<laughs> อันมีแนวทาหน้าทาหยัง <laughs> อันอิหยังก่อน เฮ็ดอยู่บ่ อันที่เขาเจ้าว่าอันเสี่ยวๆ อันโซเชียล เฮ็ดเพจเฮ็ดหยังอยู่ เฮ็ดอิหยังอยู่บ่ อันหยังก็เขาเจ้าเอิ้นหยังก็ แอปฟ้า แอปแดง แอปดำ อิหยังนั่นแหม เฮ็ดนำเขาเจ้าอยู่บ่
เฮ็ดอยู่พ่อ
บ่ ชื่อว่าจั่งใด
ชื่อว่าช่างเอกหนองบัวลำภู
ช่างเอก โอ้ ซ่อมรถติ
เฮ็ดเลี่ยมพระพ่อ เลี่ยมพระแหน่ เฮ็ดคลิปตลกแหน่ ก็บ่ค่อยมีอิหยังดีดอก
อ๋อ อันคือกันอยู่นี่
ก็ฝากเข้าพ่อ โอ้ย พ่อซั่น
อันว่าใหม่ก็ได้ดอก
แม่เข้าไปเบิ่งให้แหน่เด้อ
คุณแม่
เฟซบุ๊กช่างเอกหนองบัวลำภู
อ๋อ อัน
ก็บ่มีหยังดีดอกในหั่นน่ะ
บ่
บ่มีหยัง
<laughs> ก็เบิ่งอยู่ แต่ว่าหน้าตาดีก็ซ่างหัวเถอะเนาะ
ก็แม่น
คือสันนี่ล่ะ อันสันก็บ่มีหยังดีเด้ สันก็ได้ แต่ว่าอาศัยว่าหน้าตาดี
ผู้งามเด้
สวยแล้ว หุ่น
ผู้งามเด้
อัน
แล้ว
หุ่นดีพร้อม
คันอัน
หุ่นก็ดี
คันมันโทรศัพท์บ่ตายก็สิเอาโทรศัพท์ให้ไปใช้อยู่ สามเคียงตายเบิดทุกเคียง
ผู้งาม
ไม่งาม
งามบ่ มักบ่นี่ มักบ่
งาม อยากได้อยู่
อยากได้ อยากได้อยู่แม่นบ่
อยากอาย ช่างเอกอิหยังเกาะ
ช่างเอกหนองบัวลำภู
โอ้ เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวสิเข้าไปติดตามให้เด้อ
ครับ เข้าไปเบิ่งแหน่เด้อคุณแม่
จ้า อันเบิ่งแยงกันไปซั่นน่ะ
เบิ่งแยงกันไป
แม่น เพิ่นว่าเชื้อชาติแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกัน แนวน้ำหงบ่ฮ้อนลงปนแห้ง เพิ่นว่า
เบ้ย
บ้านอยู่ไสก็บ้าน
บ้านอยู่บ้านโนนสำราญสมสนุกเนี่ย โอ้ คุณแม่
อันบ้านสันนี่ก็อยู่นี่ล่ะ
บ้าน แม่น แม่น แม่นเด้เนาะ แม่นบ่
นี่ล่ะบ้าน
แม่นบ้านเราบ่นี่
แม่น
แม่นบ้าน
โอ้ เออ เอา
บ้านสันก็อยู่นี่ล่ะ
แม่นก็แม่นซั่นล่ะ
อันบอกพี่บอกน้องเพิ่นติละ อันฝากก็ได้ตั๊ว
เอา
อันแต่ว่าหนี้สินบ่ต้องฝากดอก อยู่นี่ก็หลายอยู่
<laughs>
ฝากพี่ฝากน้องเพิ่นพุ้น อวยไปทางอันมือกล้องอันจำศีลเจ้าพุ้น
มาอันพี่น้อง อันมาแต่ทางหนองบัวลำภูครับ มื้อนี้ก็มาหาเจ้ เห็นลาวเฮ็ดคลิปครับพี่น้อง ว่ามันเป็นตาเบิ่งแหมคลิปลาว ผมก็เลยอยากมาขอ
เว้าเป็นเนาะ
งาม
เอ้ย อันผู้สอน <laughs> ก็เลยอยากมาขอความรู้นำเพิ่นครับพี่น้อง
อันความรู้มีเพียงแค่ชั้น ป.4
ฝากติดตามแหน่เด้อครับ เฟซบุ๊กช่างเอกหนองบัวลำภู ก็บ่มีหยังดีดอกครับ ก็เข้าไปผ่านๆ เข้าไปเลื่อนเบิ่งให้แหน่ก็ได้ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า ขอบคุณ อยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บ นอนหลับ ขับถ่ายสะดวก ฮวกไปซ้ายพ้อเงิน เดินไปขวาพ้อทองเด้อ ฮักพี่ฮักน้อง
สาธุ
ฮักแพงแบ่งปันเด้อ อันแนวใดบ่มีก็อย่ามาเว้าสู่ฟังเถาะ แนวใดมีจั่งมาเว้าสู่ฟัง
คันบ่มีหยังบ่ต้องมา
เพราะว่าอยู่นี่ก็บ่มีหยังอยู่แล้ว บ๊ายบาย